น้องเป็น จีซิกพีดี จะมีผลกระทบการใช้ชีวิตของน้องไหมคะ เราจะรับมืออย่างไรได้บ้างคะ จริงๆ
โรค จีซิกพีดี นะคะเป็นโรคทางพันธุกรรมที่มีความผิดปกติที่ระดับโครโมโซมเพศนะคะนั่นก็คือโครโมโซม X จะพบการถ่ายทอดโรคนี้นะคะจากคุณแม่นะคะไปสู่ลูก ซึ่งโดยทั่วไปนะคะมักจะพบว่าลูกผู้ชายเนี่ยค่ะจะเป็นโรคนะคะส่วนลูกผู้หญิงนะคะที่ได้รับการถ่ายทอดโรคนี้นะคะก็มักจะเป็นพาหะโรค จีซิกพีดี เกิดจากการที่ร่างกายของคนที่เป็นโรคนี้นะคะขาดเอนไซม์ที่ชื่อว่า G ซิก พี ดี ซึ่งเจ้าเอนไซม์ G ซิก พี ดี นี้นะคะจะอยู่ในเม็ดเลือดแดงเขาจะทำหน้าที่ก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้เม็ดเลือดแดงนะคะไม่แตกง่ายเมื่อร่างกายของน้องเด็กคนนั้นนะคะที่ป่วยเป็นโรค จีซิกพีดี นะคะก็จะทำให้เขานะคะขาดเอนไซม์ จีซิก พี ดี นี้เวลาที่ได้รับปัจจัยกระตุ้นนะคะก็เลยทำให้เขานี้นะคะมีอาการคือเม็ดเลือดแดงแตกง่ายนั่นเองค่ะแม่โบแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าลูกของเราเนี่ยค่ะป่วยเป็นโรค จีซิก พี ดี คือจะต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะเราจะสามารถรู้ได้จากการที่เจาะเลือดตรวจดูนะคะซึ่งการเจาะเลือดตรวจดูนี้ก็มีทั้งการตรวจที่เป็นแบบคัดกรองแล้วก็เป็นแบบการตรวจแบบยืนยันค่ะในน้องเด็กวัยทารกแรกเกิดที่คลอดมาและเจอว่าลูกนะคะป่วยเป็นโรค จีซิก พี ดี เราจะเจอว่าลูกนะคะตัวเหลืองเยอะมากเหตุที่เป็นอย่างนั้นนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าตับของผู้ป่วยที่เป็น จีซิก พี ดี นะคะขับสารสีเหลืองได้ไม่ดีก็เลยทำให้เจ้าสารสีเหลืองเนี่ยค่ะคั่งอยู่ในร่างกายลูกก็เลยตัวเหลืองเยอะมากทีนี้นะคะคุณหมอก็จะมีการเจาะเลือดนะคะเพื่อตรวจดูนะคะค่าสารสีเหลืองในร่างกายของลูกเนาะถ้าเจอว่าตัวเหลืองนิดหน่อยก็สามารถที่จะทำการส่องไฟรักษาได้แต่ถ้าสมมุติว่าโอ้โหตัวเหลืองเยอะมากเลยเป็นหนักเลยในกรณีนี้นะคะก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายเลือดให้กับลูกค่ะแม่โบจะต้องบอกคุณแม่ก่อนเนาะว่าลูกที่เป็น จีซิก พี ดี จริงๆก็ไม่ได้เป็นอันตรายรุนแรงร้ายแรงอะไรเหมือนที่แบบคุณแม่คิดไว้นะคะลูกเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะของเขาได้เลยเพียงแต่ว่าคุณแม่เองจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายลูกให้แข็งแรงแล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นนะคะที่อาจจะทำให้เม็ดเลือดแดงนะคะแตกง่ายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารยาหรือว่าสารเคมีต่างๆแล้วถ้าลูกของเรานะคะมีอาการคือเม็ดเลือดแดงแตกนะคะจะแสดงอาการออกมาอย่างไรซีดเพลียปัสสาวะสีดำสีเหมือนน้ำโค้กนะคะปัสสาวะออกน้อยถ้าเป็นรุนแรงมากก็อาจจะถึงขั้นไตวายได้โบบอกถ้าเรานะคะดูแลให้ร่างกายของลูกนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะลูกก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติของเขาได้เลยนะคะทีนี้คุณแม่จะต้องรู้เนาะว่าแล้วถ้าลูกค่ะเป็น จีซิก พี ดี นะคะลูกเนี่ยควรที่จะห้ามหรือว่าควรที่จะเลี่ยงอะไรบ้างที่จะกระตุ้นนะคะทำให้ลูกเนี่ยค่ะเกิดภาวะคือเม็ดเลือดแดงแตกง่ายนั่นก็คือหนึ่งเลยคืออาหารค่ะและอาหารที่ห้ามกินโดยเด็ดขาดเลยในกลุ่มคนไข้ที่ป่วยเป็น จีซิก พี ดี นั่นก็คือถั่วปากอ้าโดยเฉพาะถั่วปากอ้านะคะที่เป็นแบบสดเนาะเนื่องจากว่าเจ้าถั่วปากอ้าเองนะคะจะมีปริมาณอนุมูลอิสระที่เยอะมากนะคะเวลาที่ลูกกินเข้าไปหรือคุณแม่ที่ให้นมลูกกินเข้าไป ลูกก็จะได้รับสารตัวนี้นะคะผ่านทางนมแม่ก็จะไปกระตุ้นทำให้เม็ดเลือดแดงลูกแตกได้ง่าย นอกจากนี้นะคะยังรวมถึงพืชตระกูลถั่วต่างๆนะคะ อย่างเช่นฟีโนกรีกนะคะก็คือบาง product เนาะก็จะมีการแบบใส่ฟีโนกรีกเข้าไปนะคะในยาที่กระตุ้นนมแม่อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ ป่วยเป็น จีซิกพีดี นะคะเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงไปก่อนเนาะแล้วก็ถั่วลิสงก็เจอได้นะคุณแม่บางคนก็คือว่าลูกเป็น จีซิกพีดี นะคะกินถั่วลิสงเข้าไปปรากฏว่าลูกนะคะก็คือแบบซีดเพลียมาเลยก็มีนะคะ และยังรวมถึงในส่วนของถั่วเหลืองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือจะต้องเลี่ยงนะคะ พืชประเภทถั่วต่างๆ เหล่านี้นะคะ พืชตระกูลถั่วเนาะเพื่อที่จะลดนะคะไม่ให้ลูกของเรานะคะ เกิดสภาวะนั่นคือเม็ดเลือดแดงแตกค่ะ นอกจากนี้ก็ต้องเลี่ยงในส่วนของผลไม้อย่างเช่นบลูเบอร์รี่หรือว่าไวน์แดงนะคะ แล้วก็อาหารปรุงแต่งต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกขนมกรุบกรอบนะคะ หรือว่าผลไม้กระป๋องหรือว่าอาหารกระป๋องหรือว่าไส้กรอกนะคะ เหล่านี้ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะข้อสองนะคะสำคัญจำเป็นมากๆเลยนะก็คือเวลาที่เจ็บป่วยหรือไม่สบายนะคะ ไม่ควรหาซื้อยากินเอง เพราะว่ายาบางอย่างนะคะ จะไปกระตุ้นทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายนะคะ เดี๋ยวแม่โบลองยกตัวอย่างกลุ่มยานะคะ ที่คุณแม่เนี่ยอาจจะเจอได้นะคะ อย่างเช่น ยากลุ่ม เอ เอส เอ นะคะหรือว่าแอสไพรินนะคะ ยากลุ่มวิตามินซี วิตามินเค ยาที่ใช้รักษาโรคความดันโลหิตสูง ยกตัวอย่างเช่น ยาไฮดราลาซีนนะคะ ยาฆ่าเชื้อนะคะ กลุ่มซัลฟา ยาคอแลม อีกยาแบบหลากหลายกลุ่มมากๆเลย ดังนั้นนะคะ ลูกคุณแม่ที่ป่วยเป็น จีซิกพีดี หรือคุณแม่ที่ให้นมลูกแล้วลูกป่วยเป็น จีซิกพีดี เวลาที่ป่วยนะคะ ต้องไปปรึกษาหมอทุกครั้งแล้วก็แจ้งทุกครั้งนะคะ ว่าลูกเป็น จีซิกพีดี หรือว่าคุณแม่ให้นมลูกแล้วลูกเป็น จีซิกพีดี เนาะ เพื่อที่คุณหมอค่ะจะได้ระมัดระวังในเรื่องของการจ่ายยา สาม สารเคมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบูนลูกเหม็นเมนทอล เวลาที่คุณแม่นะคะ เลือกซื้อ product มาใช้กับลูกนะคะ ดูนิดนึงว่ามีในส่วนของส่วนประกอบเหล่านี้หรือไม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเมนทอล ยาสีฟันนะคะ บางตัวก็มีการใส่เมนทอลเข้าไป ดังนั้นนะคะ คุณแม่ดูนิดนึง หากมีสารเคมีเหล่านี้นะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกนะคะ เกิดสภาวะเม็ดเลือดแดงแตกค่ะ ดูแลร่างกายของลูกนะคะ ให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อ เพราะหากลูกนะคะ มีร่างกายที่อ่อนเพลียนะคะ หรือว่าได้รับเชื้อบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ได้รับเชื้อปอดอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะกระตุ้นนะคะทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะ มีสภาวะคือเม็ดเลือดแดงแตกได้ง่าย ในส่วนของการระวังนะคะ ในเรื่องของปัจจัยกระตุ้นเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ลูกของคุณแม่นะคะ กรณีคุณแม่ที่ให้นมลูกและลูกป่วยเป็น จีซิกพีดี ตัวของคุณแม่เองก็ต้องระมัดระวังนะคะ เหมือนกันกับตัวของคุณลูกด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเรานะคะจะดูแลลูกอย่างไรถ้าลูกนะคะ ป่วยเป็นโรค จีซิกพีดี อย่างที่บอกนะคะ น้องเด็กที่ป่วยเป็นโรค จีซิกพีดี สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติของเขาได้เลย เพียงแต่ว่าคุณแม่นะคะจะต้องดูแลลูกนะคะ ให้ร่างกายเนี่ยค่ะแข็งแรงอยู่เสมอนะคะ เพื่อลดโอกาสในการที่จะติดเชื้อนะคะ นอกจากนี้คือจะต้องพยายามให้ลูกค่ะกินอาหารให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่นะคะแล้วก็ลดปัจจัยกระตุ้นทั้งหมดนะคะที่แม่โบพูดมานะคะแล้วก็ให้ลูกนะคะออกกำลังกายให้เหมาะสมสำหรับวัยของเขาที่สำคัญคนไข้นะคะที่เป็นโรค จีซิกพีดี นะคะจะมีการออกบัตรประจำตัวนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็น จีซิกพีดี นะคะพยายามติดบัตรนี้นะคะไว้ในกระเป๋าของเราตลอดเวลาที่แบบเจ็บป่วยไม่สบายไม่หาซื้อยากินเองนะคะปรึกษาหมอทุกครั้งก่อนการใช้ยานะคะแล้วก็ถ้าลูกของเรานะคะมีอาการที่บ่งบอกว่าเม็ดเลือดแดงแตกนะคะไม่ว่าจะเป็นไข้นะคะซีดเพลียนะคะปัสสาวะสีดำนะคะเนาะหรือว่าปัสสาวะออกน้อยอาการอะไรใดๆก็ตามแต่นะคะให้รีบพาลูกนะคะไปหาหมอโดยด่วนเลยค่ะ